ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้า พร้อมทั้งพระธรรม และพระสุปฏิปันโนสงฆ์ วันนี้ ตรงกับวันอาทิตย์ ที่ 20 กรกฎาคม พุทธศักราช 2568 เวลา 0440 นาฬิกา การปฏิบัติธรรม อาศัยพ่อแม่ครูบาอาจารย์ในอดีต ได้ชี้ทางวิธีการปฏิบัติ ทำให้การปฏิบัตินั้น เราไม่ต้องลองผิดลองถูก มีผู้ชี้ทางนำทาง ให้พวกเราดำเนิน องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่ปรากฏในพุทธประวัติ พระองค์ใช้เวลาในการศึกษาค้นคว้าปฏิบัติ ทดลองปฏิบัติ ครั้งแล้วครั้งเล่า ใช้เวลาถึง 6 ปี การปฏิบัติของเราท่านทั้งหลาย บางท่าน ปฏิบัติ มาหลายวัน เป็นสัปดาห์ เป็นเดือน หรือเป็นปี ก็ยังไม่เห็นผล ตามความพอใจ ที่ตนปรารถนา องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์ใช้เวลา นาน คำว่านานอาจจะเป็นเพราะว่าพระองค์ จะต้องค้นคว้า ลองผิดลองถูก แต่เราท่านทั้งหลาย เป็นผู้ยอมรับ นับถือเทิดทูนบูชา พระองค์ และก็ยอมรับในพระธรรมคือคำสั่งสอนของพระองค์ ก็ย่อมจะช่วยให้ เรามีความมั่นใจ ในหนทางที่เราจะดำเนินต่อไป การที่พวกเราท่านทั้งหลายปฏิบัติกันอยู่ คือการเจริญสติ การเจริญอานาปานสติ การใช้ลมหายใจ เป็นอุปกรณ์ในการฝึกฝน การใช้สติ ในการพิจารณาในภาวะธรรม โดยบุรพาจารย์ ท่านวางรูปแบบในการปฏิบัติ เช่นการเดินจงกรม การนั่งสมาธิ ตามรูปแบบ ที่พ่อแม่ครูบาอาจารย์ท่านแนะนำไว้ แล้วเราก็ปฏิบัติ เป็นรูปแบบเดียวกัน แม้การปฏิบัติเป็นรูปแบบเดียวกัน บางครั้ง ก็ไม่ต้องอัธยาศัย ของแต่ละบุคคลอีก แต่เราก็ปฏิบัติ ตามที่ท่านแนะนำ ผล ของการปฏิบัติ ย่อมเกิดขึ้นแน่นอน เคยพิจารณา อุปมาอุปไมย เทียบเคียง หรือใช้จินตนาการ เหมือนสูตรอาหาร แกง ในภาคกลางปรุงแกงใส่ วัตถุ สิ่งนี้สิ่งนี้สิ่งนี้ ไปภาคเหนือแกง ก็ใส่ วัสดุอุปกรณ์เครื่องปรุงลงไป เครื่องปรุงนี้อาจจะมีความแตกต่างกัน ไปอีสานไปใต้ ก็ใส่เครื่องปรุงก็มีความแตกต่างกัน แต่จุดประสงค์ เพื่อให้รับประทาน เรา อยู่ภาคกลาง เกิดมาคุ้นชิน กับแกงชนิดนี้ ไปอีสาน อาจจะรับประทานไม่ได้ แต่ถ้าฝึกรับประทาน ก็จะรับประทานได้ ผลเกิดความอิ่ม ผล เกิดความ ดีงามต่อสุขภาพ ไปเหนือไปใต้ก็ลักษณะเดียวกัน การปฏิบัติ ในแต่ละสำนักแต่ละครูบาอาจารย์ การสอนการปฏิบัติอาจจะมีความแตกต่างกันบ้าง เช่นสำนักนี้ ให้ดูลมหายใจเข้าออก นึกคำบริกรรมว่าพุทโธ สำนักนั้น ดูลมหายใจเข้าออก พิจารณา พองหนอยุบหนอ สำนักโน้น ดูลมหายใจเข้าออก บริกรรมสัมมาอรหัง สำนักโน้น ให้พิจารณานะมะพัทธะ สำนักนั้น ให้มีสติดูการเคลื่อนไหวร่างกาย จะมีความแตกต่างกัน ถ้าเราไม่รู้ไม่เข้าใจ พอเราปฏิบัติ อย่างนี้พอได้ผล ก็ไปปรามาสว่าอันนั้นไม่ถูก อันโน้นไม่ถูก ของฉันถูก อันนั้นก็ไม่ใช่ จะไปบอกว่าแกงชนิดนั้นไม่ดีของฉันดี มันก็ไม่ใช่ ถ้าเราเข้าใจแล้ว จะไม่มีปัญหาในการโต้เถียง รู้ธรรมะ รู้ว่าสิ่งนี้เป็นอย่างนี้ สิ่งนี้เป็นอย่างนี้ รู้ แต่ไม่เข้าใจ จึงเถียงกัน แต่ถ้าเข้าใจแล้ว จะไม่มีการ ถกเถียงกัน ท่านทั้งหลายจะเคยปฏิบัติ ในลักษณะอย่างไร ที่กล่าวมาทั้งหมดนี้ก็เคยทดลองทดสอบและไปปฏิบัติมา ก็เป็นผลดีทั้งนั้น แต่บางครั้ง การเอาเทคนิค วิธีการแต่ละสำนัก มาปรับใช้ มาผสมผสาน เข้าด้วยกัน ออกมาเป็นรูปแบบของการปฏิบัติ การเจริญสติในรูปแบบของตนเอง ก็ไม่ถือว่ามีความผิด แต่การสอนการอธิบาย เราก็ว่าไปตามรูปแบบ เหมือนกับการ ปรุงสูตรอาหาร เราอาจจะเอาของทุกภาคมาผสมกัน เป็นรูปแบบ ของเรา แล้วเรารับประทาน เราขบฉันไปแล้ว มันมีประโยชน์ต่อสุขภาพ บางแห่ง แกงบางแห่งอาจจะรสชาติรุนแรง กระเพาะเราไม่ดี ก็เป็นปัญหา เราก็อาจจะลดสูตรนั้น ให้ความ เผ็ดร้อนรุนแรงมันลดลง สุขภาพเราก็ดี การปฏิบัติ บางคนบางท่าน สุขภาพร่างกายไม่อำนวย ขาแข้งมีปัญหา ให้มานั่งเท้าขวาทับเท้าซ้าย ก็เกิดปัญหาต่อสุขภาพ เราก็เปลี่ยนอิริยาบถ จากนั่งเท้าขวาทับเท้าซ้าย เราก็นั่งบนเก้าอี้ ก็ปรับ ไม่มีใครผิดไม่มีใครถูก ใช้ได้หมด อันนี้ยกตัวอย่างให้ท่านฟัง รูปแบบที่เราปฏิบัติกันอยู่ การเดินจงกรมอธิบายแล้วมากมาย การนั่งสมาธิ ก็อธิบาย เราก็ดำเนินไป ในวิธีการ ดูว่า ลมหายใจเข้าลมหายใจออก เราหายใจเข้าหายใจออกอย่างไร จิตเรามัน สงบ จิตเรามันไม่ซัดสายไปในภายนอก หายใจเข้า หายใจออก มีสติรู้ลมหายใจเข้ารู้ลมหายใจออก บางครั้งหายใจเข้าออกแบบแรง บางครั้งก็แผ่วเบา อาจจะมีการสลับสับเปลี่ยนกัน แต่ละท่านแต่ละคน อันนี้พิจารณา จะเห็นได้ด้วยตนเอง หากเรา เอาวิธีการปฏิบัติ มาใช้หลักวิทยาศาสตร์ เข้ามาเทียบเคียง เข้ามาพิจารณา เทียบเคียง เรายิ่งจะเห็นผล กับการที่เราปฏิบัติ มีเหตุมีผลมีความเชื่อมโยงกัน เช่นการใช้ อากาศ ที่เราเอาเข้าไปสู่ร่างกาย กับอากาศเสียที่เราขับออกมา ปริมาณอากาศในร่างกายของแต่ละคนก็มีความแตกต่างกัน ปริมาณปอด อวัยวะของแต่ละท่านแต่ละคนก็มีความแตกต่างกัน ความสะอาดความสมบูรณ์ก็แตกต่างกัน คนที่มี อวัยวะเช่นปอดสมบูรณ์ การหายใจ ก็จะหายใจได้ เต็มปอด ลมหายใจเข้าลมหายใจออกรู้สึกว่าอิ่ม อากาศที่ดีเข้าไปอย่างเต็มที่ อากาศที่เสียขับออกมาหมด สูดลมหายใจสูดอากาศเข้าไป อย่างเป็น ระบบ หายใจเข้าปอดขยายตัวออก ลม ก๊าซเข้าไปเต็มที่ หายใจออกขับออกมาเต็มที่ ทำให้เกิดความเปลี่ยนแปลงทำให้สุขภาพดี สุขภาพดี มีการเปลี่ยนแปลง สุขภาพที่ เสีย ก็มีการปรับตัว อันนี้เป็นหลักในเชิงวิทยาศาสตร์ เราก็สามารถ ปฏิบัติโดยมีหลักของวิทยาศาสตร์ รองรับ ก็เกิดประโยชน์ ปฏิบัติด้วยความรู้ความเข้าใจ เราไม่ปฏิบัติด้วยความไม่รู้ความงมงาย พุทธศาสนา เป็นหลักวิทยาศาสตร์ คำสอนต่างๆมาวิเคราะห์ สามารถนำมาปรับใช้ ให้เกิดความเปลี่ยนแปลงกับชีวิตมนุษย์ ได้ทั้งสิ้น พุทธศาสนา เป็นศาสนาที่เรียกว่าอเทวนิยม คือปฏิเสธการร้องขอ ความสำเร็จ จากบุคคลอื่น ความสำเร็จผล มันอยู่ภายในชีวิต อยู่ภายในร่างกายของ มนุษย์แต่ละคน เราต้องการความเจริญความสำเร็จ ความร่ำรวย บุคคลที่ดลบันดาลให้เราได้อย่างแท้จริง ก็คือตัวของเรา จิตของเรา กายของเรา เป็นผู้ที่จะทำให้ ประสบความสำเร็จสมดังความปรารถนา ไม่ได้อยู่ที่ เทพ อยู่ที่เทวดาหรืออยู่ที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์อื่น จึงบอกว่าเป็นศาสนาอเทวนิยม ปฏิเสธ เรื่องพระเจ้า เรื่องเทพเทวดา ว่าจะมาดลบันดาล อะไรต่างๆให้เรา มีภาษิตที่บอกว่าอัตตาหิอัตโนนาโถ ตนแลเป็นที่พึ่งแห่งตน เป็นการย้ำเตือนว่า ตัวของเรา จะต้องพึ่งตัวเราเอง ดวงจิตของเรา จะต้องนำพา ชีวิตของเราให้เดินต่อไป ฉะนั้น การฝึกฝนอบรมจิต การสร้างให้มีพลังจึงมีความสำคัญ การที่เราท่านทั้งหลายฝึกสมาธิอยู่นี้เพื่อสะสมพลังจิต เพื่อทำจิตของเราให้มีพลัง ที่จะขับเคลื่อนชีวิต ของเรา ให้เจริญก้าวหน้าสืบต่อไป